ข้าวสวย
ไม่ได้เก่ง
ดีใจมากเลย เพราะปกติแล้วกว่าจะได้กินเนี่ย
อืม เป็นไงบ้างครับ อืม ไอ้เหี้ยมึง สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพามากิน ร้านนี้นะครับ ไปลุ้นกันนะครับว่าข้างในมันเป็นอาหารแบบไหนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนนัดมานะครับ <laughs> เพื่อนบอกว่าตึกแดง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 เนี่ยเรามาถึงตึกแดงแดงแล้วเป็นภาษาจีน
ซูดาเซียอะไรปะ
ซูดาเซียฮอตพอตนะครับ
เออโอเค
เดี๋ยวเราไปลุ้นดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับไป เข้ามาเจอมังกรตัวใหญ่มาก ร้านใหญ่มากนะครับที่จอดรถกว้างขวาง ที่จอดรถเยอะมาก จองคิวกัน พี่ครับ เขาขึ้นไปข้างบนเหรอ
ครับผมต้าเสียชั้นสองครับผม
อ๋อ
สวัสดีค่ะบิ๊กนะคะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับต้าเสีย ควาหนิงกวางหลิงต้าเสียจริงหุย
แปลว่า
ยินดีต้อนรับท่านจอมยุทธค่ะ
อ๋อ ท่านจอมยุทธ
ใช่ค่ะ
จอมยุทธมาแล้ว ยินดีต้อนรับท่านจอมยุทธ แนะนำตัวหน่อยครับ
ขอแบบไม่เผ็ดอันหนึ่ง
ต้นครับ โปรต้นโปรต้น
ต้น โปรต้น สอนสอนกอล์ฟได้เปล่า
อืมไม่ค่อยได้สอนครับแข่งอย่างเดียวครับแข่งอย่างเดียว
ถ้าถ้ามีคนอยากจะเรียนนี่สามารถทัก ไอ จี เข้าไปเรียนด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ปะ
ได้ครับได้
โอเคเดี๋ยวจะขึ้น ไอ จี ให้นะ
ครับผม
พี่เอาอันนี้
อันนี้พี่ใหม่
แหลกละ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 
พี่ใหม่
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
เป็น เมียโปค่ะ
อ๋อเป็นเมียโปร
ผู้จัดการนะผู้จัดการ
เอาผู้จัดการเหรอ
โอเคผู้จัดการส่วนตัวแล้วกัน
ผู้จัดการผู้จัดการ กองมรดก
โอเคถ้าใครอยากเรียนกอล์ฟก็เดี๋ยวเราจะขึ้น ไอ จี ไว้ให้นะครับ
เผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลาง
แล้วก็ทักไปหาเขาได้เลยนะครับผม
หรือว่า
โปรมากประสบการณ์ อันนี้คือน้ำซุปสามสหายเหรอ
Yes yeah
อันนี้สามสหาย
ใช่
อันนี้กระดูกหมูน้ำซุปกระดูกหมูอันนี้ น้ำซุปหม่าล่าผัก
อันนี้อันนี้กระดูกหมูคอลลาเจนด้วยนะ
ไอ้ยาอุ้ยก็น่ากินนะ
กินแล้วหน้าเด้ง
กินแล้วหน้าเด้ง
เอาอะไร
เอาเนื้อไง
พี่เสือร้องไห้เนื้ออะไรเนื้อวากิว
เอาเนื้อ
เหรอ
นี่นี่
อันนี้เหรอ
เออเอามาหนึ่ง แล้วก็มีลิ้นปะ
ลิ้นเหรอ
ไม่เอา
เครื่องในสามสหายเอาไหม
เออเออเอามา อันนี้เนื้อแกะนะครับ
มึงก็แหม เป็นผู้สั่ง
อันนี้ก็เป็นเนื้อวัว
มึงจะเอาไอ้น้ำหอมของขวัญนั้นแต่งงานมึงอะ
อันนี้ก็เนื้อเสือร้องไห้นะ
อันนั้นเสือร้องไห้อันนี้หมู
กูอยู่กูนี่บอก
อันนี้ก็เนื้อหมู
กูเป็นคนไปคุยเอง
นี่ก็หมู
เอาหน้าเยี่ยมเยี่ยม เชี่ย น่ากินจัด ไอ้แตม
ได้
นี่ได้ค่าตัวปะเนี่ยไอ้เล็กมันทำงานเป็น creator
ฮะ
อันนี้วัวนะฮะ
<laughs> อันนี้ผักบุ้ง ใช่ไงเนี่ยกูกินผักบุ้ง
นี่นี่อะไรอ่ะอ๋อวากาเมะ
ผักใส่เลยปะ
ใส่เลยค่ะ
ไอ้เล็กอะเล็กวากาเมะไป
นี่คือวางใส่เลยเหรอ
ไม่ฉีกหรอไม่ฉีกหรอ
ฉีกเลย
ไม่ฉีกหรอวะ
ฉีกให้
หักครึ่งไง
ใส่ไปเลย เรียวไทม์
ไม่ได้เก่ง อ๋อเหี้ย เปล่านี่ไม่ได้เก่งอะไรเลย
อันนี้เอง
เต้าหู้ใครอ่ะ เอาไปใส่อันไหนอ่ะใส่ไปเลย เออนี่ใส่นี่นี่ นี่อร่อยเออใส่หมดเลย
เฮ้ยอันน้ำจิ้มอ่ะเราไม่ได้ อันนี้เต้าหู้นะคะเด้งๆเลย
เด้งแปลก
ชุซุ
อุ้ยเราเราเราน่าจะยุ่งแฟนคลับเราเยอะเราคงไม่มีเวลามาทะเลาะกันหรอก
ๆเราไม่น่าจะไม่ได้มีเวลาทะเลาะกันเจอยังไม่ค่อยมีเวลา
เออ
เนี่ย
อ่ะพี่ใหม่ลงมือ
อันนี้นะคะผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วแบบไม่ได้ซัก
อ่ะยังไม่ได้ซักยังดำๆอยู่เลย
ยังยังนี้ยังไม่ได้ซักนะคะ ลักษณะมันก็จะสกปรกนิดนึง
โอเคเอาพี่ลองก่อน
เราเอาจุ่มเป็นซุปหม่าล่าเลยละกัน
นี่หม่าล่านะครับ
เอาแค่สะดุ้งหรือว่า
มันแล้วแต่พี่เลย อันนี้คือน้ำจิ้มนะครับ เราก็สามารถปรุง เอาได้เลยนะครับ น้องเขาจะปรุงให้เรานะครับ เป็นน้ำจิ้มหม่าล่าเสียสวน กระเทียม
เผ็ดเผ็ดกว่าเดิมเผ็ดกว่าเดิมหน่อยไหม
เผ็ดหน่อย
เผ็ดหน่อยไหม
เผ็ดหน่อยใช่ไหมคะ
เผ็ดนิดนึงนะ ชอบกินเผ็ดนะ
กระเทียมอีกนิดนึงครับ
กระเทียมอีกนิดได้เลยค่ะ
กูเองเดี๋ยวมา
<laughs> เห็นเวน
กระเทียมค่ะ
โอเค
แล้วก็อันเนี้ยค่ะต้าเสียเติมน้ำน้ำซุปหม่าล่าที่โต๊ะเพิ่มครึ่งกระบวย
อ๋อ ตรงข้างบนนี้มันก็จะมีบอกนะครับ ว่าผสมน้ำจิ้มยังไงนะครับ
เจียว
เนี่ยฮะครับ ป่านี่สูตรอะไรเหรอ
มั่วฮะ
สูตรอะไรนะ
สูตรมั่วฮะ เดี๋ยวก็รู้ว่าสูตรอะไรสูตรมั่วฮะ มีผงนัวด้วยตรงนั้น
มีด้วยเหรอ
มี พี่ขอหน่อยนึง
เขาเขาแนะนำมาเหรอ
เขาบอกให้ใส่ให้ใส่
อ๋อแล้วแล้วของจริงเหรอ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิก
ดีใจมากเลยอะ เพราะปกติแล้วกว่าจะได้กินก็ต้องหาให้เขา
ได้แล้ว
หายฮะที่นี่ดีฮะ
เอาค่ะ
ที่นี่ดีฮะใส่ลงไปก็เดี๋ยวอยู่ก้นหม้อ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไม่หายไม่ได้หายไปไหนไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนฮะ ร้อน
น้ำจิ้มอะไรนะ สูตรอะไรนะ
สูตรมั่ว
สูตรหมู
สารพัดอะใช้คำว่าสารพัดดีกว่า
เออ อืมเป็นไงบ้างครับ เอาสูตรปกติป่ะ
อร่อยฮะ อร่อยน้ำตาไหลเลย
โอเค
ในลิ้นชักเหรอ
โอ้หม่าล่าเข้มข้นมาก
พี่เขาไม่ค่อยกินหม่าล่าไม่ใช่เหรอ
เหรอ
แล้วเธอก็ไปวางยา
ก็กินได้แล้วแต่อร่อยอร่อยว่ะ แต่อร่อยอ่ะ
กินแต่แบบย่าง
อืม
หม่าล่าอ๋อใช่ใช่
กูขอ
แบบย่างก็อร่อย
นี่ระวังหายอะคีบไปดี นั่นไงเรียนละ
หาย
หายละ เออ ใส่ไปเลยกูก็ใส่ไปเลย
อ่ะโอเค
แล้วดูหม้อนี้แบบโคตรร้อนแรง ไฟอันนี้อะไรอ่ะ อ้วนผ้าคีริ้วอร่อย
จริงเหรอ
คือแบบ
กรึบกรึบอ่ะ
เดี๋ยวค่อยแบ่ง
นี่ลวกแค่นี้พอ
เชี่ย
นี่ไผ่ขี้ริ้ว
น้ำจิ้มฉุนจัด
เอาอันนี้ไปอันนี้ไป อันนี้ไปดับ อันนี้คือน้ำจิ้ม
ต้องใส่ต้องใส่ไหมวะ ต้องใส่หม่าล่าปะ
ที่ทางร้าน
ฮะ
ต้องใส่น้ำหม่าล่าปะ
ไม่ต้อง ก็คือเอาง่ายๆก็คือน้ำจิ้มที่เราปรุงมาคือไม่ผ่าน
สัตว์ทำไปซะก๋วยเตี๋ยวเลย
อ่าลิ้น ไม่รู้เหมือนกัน มันคืออะไรอ่ะ ไส้เป็ดเหรอ
อันนี้คืออะไรคะ
เป็นอ่าหัวใจหลอดเลือดหัวใจ
อ๋อหลอดเลือดหัวใจ
ชัวร์เปล่า
หลอดเลือดหัวใจต้องใส่หม้อนี้เลยค่ะ เครื่องใน
ต้องหม่าล่า
ก็หม่าล่า
ใช่ต้องหม่าล่า
ต้องนานปะ
นานหน่อยนะ
ไม่เคยกินนะ
แต่ว่า
ไม่ต้องนานมั้ง
ไม่น่าเหนียวนะของเนี้ยขนาดไอ้ผ้าคีริ้วยังไม่เหนียวเลย
ใช่
โอ้นี่แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวมันหด
จริงไหมเนี่ย
นี่หรอ
ผ้าคีริ้วก็แบบผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วก็ไม่ต้องใส่นานหรอก
พวกเป็ดพวกอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องแบบเหมือนต้องต้องใส่อันนี้อะไส้เป็ดไม่อย่างนั้น
หลอดเลือดหัวใจ อืม
ละลายหมดเลย
กรุบกรุบ
อืม
อันนี้นะคะหลอดเลือดหัวใจ ซุปหม่าล่า
ไม่ต้องแกะมั้ง
หืม
ฮะ
แกะ
no
ไม่กินแกะ ริ้วต้องนานหรอวะ
พอแล้ว
ไม่ต้องนาน
พอแล้ว
จริงเหรอ
มันไม่เหนียวเลย
อ๋อ
อร่อย
เหนียว
ควันนะ คิดว่า
อ๋อ
อุ้ย
นี่ไส้เป็ด
นี่ต้องใส่นี้ต้องใส่นี้ต้องใส่นี้ใส่นี้
อืม นั่นมันละลาย
เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวหาไม่เจอ ไอ้หลอดเลือดนี่จะลงน้ำจิ้มกูเลย อืม ไส้เป็ดไหมครับ กินแบบอร่อย
อ่ะลองไส้เป็ด
เอาก่อนเลย
ลองดิ
เอาก่อนเลย
ลองก่อน
นี่ไง ไส้เป็ดยังไม่สุก
หวานเอาลองก่อนเลย
สูตรหม่าล่า
อร่อยไหมไส้เป็ดเหรอ
อร่อยปะ นี่นี่เนี่ยเอาไปด้วย
นี่
ขอชิมเลยนะ
กินมันยาว
อ่า
ไม่ยาวหรอก
กรุบกรุบค่ะไส้เป็ด
ไส้เป็ดนะครับ
วากาเมะนะคะ ลองกินน้ำจิ้มไทยวะ
อืมน้ำจิ้มเขา
เราก็ทำตามนั้นได้นะดูอะ
ผ้าคีริ้ว The best ของวันนี้นะคะ
ผ้าคีริ้ว
สุดยอด
ผ้าคีริ้วเราไปเช็ดโต๊ะมานะโต๊ะข้างหลัง
ผ้าคีริ้ว ที่สะอาดแล้ว อร่อยผมว่า อร่อยกว่าที่เคยกินนะ อร่อยกว่าที่เคยกิน ตอนนั้นมันแบบมันแบบ ผวาแหละ
ฮะ
ปกติพี่มันไม่น่าผวา
อุ้ยกันเนาะ
จัดการให้
โดนขโมยแกะ
ผ้าริ้วผ้าริ้วนะผ้าริ้ว ใหญ่เลยอะ อันใหญ่เลยอะดิ นี่ฮะ
เป็นไงคุณเล็กอร่อยไหม
แต่ว่า
อุ้ยเล็กอย่ามากดหัวผ้าคีริ้วเดี๋ยวหาย
เฮ้ยหายหายหายเอา พอแล้ว
บ้าจริงเหรอ
มีสงครามกันเกิดขึ้น
จริง
จริงเหรอ
เออ
ไม่ต้องแช่เหรอแช่มันเข้าเนื้อนะ
พอแล้ว
แช่มันเข้าเนื้อ
อีกนิดนึงอ่ะให้เขาอีกนิดนึง
ให้ฆ่าเชื้อหน่อย
เออ
ฆ่าเชื้อ
แช่มันเข้าเนื้อแช่มันเข้าเนื้อ
เชื้อโรคในตัวก็เต็มแล้วกูว่าไม่ต้องฆ่าแล้ว
ของเก่าอาจจะไปตีของใหม่
<laughs>
ไม่ไม่ได้ไปต่างจังหวัด
ไปแข่งที่ไหนนะวอเตอร์มิล
วอเตอร์มิลครับ นครนายก ไปดูโปรไทยกันครับ
มันก็แบบ มันเหมือนมันคือกระดูก
เชี่ยลีลาชีพหาย
แต่อันนี้คือแบบ
ร้อนเนาะ
เนื้อมันรวม
เออใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างที่
เป็นไงรีวิวหน่อยรสชาติเป็นไง
คอลลาเจน
เด้ง อร่อย เด้งมากฮะนี่ฮะ
เดอะเบสเลยฮะ
กินกินแล้วเด้งอย่างเงี้ยฮะ บอกว่าหมูมาแล้วฮะหมูมาแล้วฮะ
เมื่อกี้แบบ
อืม
อันนี้มันเหมือนกันไหม
เหมือนกันเหมือนกันเลย
แต่อันนั้นดูแบบมันเยอะกว่า
นั่นเลย
อร่อยไหม
อืมหมู เปิดเปิดมันเหรอ
เนี่ยได้แล้วเนี่ย ยกเลย
ถามจริงแค่นี้ได้หรอ
จริง
แล้วเนี้ย
อันนี้ก็อันนี้ก็เกินได้แล้วอ่ะเกินเกินได้
อันนั้นอันนั้นเอออันนั้นมันเกิน
เออได้หรอ
แล้ว
ใช่
นึกว่าทำทิชชู่หล่นลงไป
แต่ว่าต้องกินเมื่อกี้แหละดูนั้นแบบ
นัวลงไปด้วย แหม่พอชี้ให้ดูสักหน่อยนะ อืม เป็นยัดคำใหญ่เหรอ จิ้ม
ริบอายเลยครับดูน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี้เป็นน้ำจิ้มที่ร้านทำหรือว่าสูตรคุณเป๊กครับ
ที่ร้านทำครับ
ครับเพราะสูตรไม่ได้
สูตรที่เราทำมันไม่ผ่าน <laughs> อย่าหาทำ อืม อร่อยมาก
เริ่มชาละเขากินกันแล้วมึง
พอดีวางไว้เพราะว่า
มันคืออะไรอ่ะ
หล่น
เต้าหู้ หล่นเลย เต้าหู้อะไรนะ
หล่นระวังไว้
ไอเวน
ไม่ใช่ ไม่รู้
<laughs>
มันเป็นเต้าหู้ม้วนอะไรอยู่
นี่ไงตัวหัวเนี่ย
เต้าหู้นะครับเพื่อนทำหล่นแล้วมันก็เลยมาให้เรากิน
ระวังไว้ อร่อยอร่อย อร่อยนะ
อืม
ถ้าไม่หล่นไม่อร่อยอ่ะ ต้องหล่น
ไม่แต่แต่
เร่งไฟปะ เอ๊ะก็จุ่มไม่ดูเลยไฟยังไม่เดือด
ที่ได้ยินอ่ะ
มีเขามีทิชชู่ให้เราไหม
จุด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 เก๊ะเก๊ะ
ก็นี่อยู่ในเก๊ะ
ไม่ฟังตอนที่เขาแนะนำเลย
ผมพยายามหาทิชชู่แล้วไม่เจอแต่มันอยู่ตรงนี้ นี่มีเก๊ะเก๊ะเอ้ยมีทิ
นี่ครับเหมือนกันเหมือนผมเลยฮะผมพยายามหาหมูที่อยู่ในนี้
มีทิชชู่ ไม่จิ้มฟัน
นี่ก็พยายามหาหาหมูที่อยู่ในนี้ เจอแล้วฮะโหหายากกว่าที่ชูกับหมูในนี้
ไม่มึงมึงใส่ผิดฝั่งป่ะ
ไม่กูว่ากูต้องใส่ไอ้กระบวยเว้ย
มึงใส่ผิด อ๋อ
ถ้ากูใส่ลงไปเปล่าๆอ่ะ หมูกูนอนก้นเลย
หมูหายแล้วทีนี้คุยกับเธออยู่
เห็นไหม ของเรื่องมีขวัญเถอะ
คิดว่าไฟไหม้
เสือร้องไห้
ไทเกอร์คลาย
กิ่งม้าต้องใส่ชุดแบบ จีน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 อ่ะ ตาเสีย
หน้าหน้าไม่ได้เลย จีนแค่เครื่องแต่งกาย อย่างน้อยใจเราจีน เฮ้ยช่างแม่งน้ำแข็งก็ได้
ก็นั้นน่ะมิดมันเลยอ่ะ
เล็กหมูอร่อยปะ
เอาไหม
เนื้อหมูหมูหมู
อร่อย
อร่อยปะแต่มันต้องลวกนานๆหน่อยวะ
ใช่ไม่ไม่ต้องนานหรอกเดี๋ยวมันก็ ให้มันพอแดง
สุกสุกในท้องสุกในท้องก่อน
เสือร้องไห้
เชี่ย เด้งเลยดิ
หมายถึงมึงหิวอะ
สุกจริงยังเด้งอยู่เลย ไอ้เหี้ย หลอดเลือดนี่ของใครเนี่ย
ๆหลอนเรื่อง
หลอดเลือดใครเนี่ย
เอาจริงเนี่ยเราก็กินกันได้นะ
กูนึกว่าชีสตอนแรก
ไปกันเยอะๆสนุก แม่งถ่ายไปถ่ายมาเหยียบตีนเขาเข้าไอ้เหี้ย
เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องเลยกว่า
มันก็ทำแบบกว้างๆเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่า เชี่ยต้องเอาอวนลง
นั่นไง นั่นไง นั่นแหละ
โอ้ยอยู่นานเหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้เองอะ
เอาอวนลง
อ่ะอันนี้ วากาเมะ
เอ
มันคืออะไรวะ
พริกอี เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยก็ไม่ได้ไม่ได้ขายของแล้วแหละ ต้องมาช่วยถือกล้อง
ต้องมาช่วย
เป็นครีเอตัดต่อ
ตัดต่อ มันครีเอทีฟให้เรา
เออ
เขาก็สามารถเอาสูตรเราไปขายให้คนอื่นได้ใช่ป่ะ
อ่า นี่มันคือมึงหวงสูตร
ด้วย
โอ้โห นี่แค่ผงชูรสกูยังรู้เลยสูตรมึง แม่ห่วงผงชูรส ถามจริงทุกวันนี้จำสูตรได้ปะเนี่ย
จำได้ดิ
เหรอ ถ้าเกิดทำวันนี้อาทิตย์หน้าทำอร่อยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เหมือนเดิม อยู่ๆกูกินหมูได้ไงวะเนี่ย ไอ้เนสแม่งสุดจัด พี่เป๊กเอาเอาแตงโมให้หน่อย ทิ้งหมูเฉย กินจนแบบรู้สึกว่ากินได้น้อยลง ไอ้ วันนี้มันเกิด เยอะว่ะ
ค่าเสียหายนะครับ โอเคเอายังพร้อมกันเลยป่ะหรือมึงเอาก่อนอ่ะกูให้มึงไปก่อน
เออ กูก่อนกูก่อนกูก่อนมึงจะได้คำนวณได้
โอเค ไอ้เหี้ยมึง
โดนมังกร เชี่ย แปะเท่านั้น นี่มึงอาชีพ อย่างนี้มึงนี่มึงก็จับสามเนี่ยมึง
เออ
นี่
ตอนนี้เราก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
สู่ต้าเสีย
โอเค <laughs> เป็นร้านหม่าล่านะครับเราก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย